ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า อะไร The Flap น่ะมีที่เมืองไทยนะเว้ยซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือไปรษณีย์ประจำหมู่บ้านผมเองครับ <laughs> ไวเป็นบ้าเลยนะครับผมพลาดพัสดุอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องที่ผมกลัวที่สุด เลยนะในการสั่งซื้อของเพราะว่าขี้เกียจขับรถออกไปเอาอะแดดก็ร้อนฝนก็ตกใช่ไหมช่วงนี้ <laughs> นี่แค่เผลอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะเว้ยเขียนอย่างไวเลยสอดไว้ช่องไปรษณีย์หน้าบ้านแล้ว <laughs> หอยทอดเลย โอเคเดี๋ยวขอตัวไปเอา พัสดุมารีวิวแป๊บนึง <laughs> มาละ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ channel 9 on April กับรายการรีวิวนะครับผมคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วสำหรับรายการนี้นะครับและวันนี้ครับ GUGUDAN First Mini Album Act วัน The Little Mermaid นะครับผมเมื่อกี้ก็ไปไปรษณีย์มานะไปรับของมาผมว่าพี่ไปรษณีย์แกเขียนใบ เขียนใบไอ้สั่งไปรับของเสร็จแล้วแกคงจะตะโกนแบบออกมาแบบว่า I am the flag ไวเป็นบ้าเลยอันนี้ก็ผมจริงๆมันก็เป็นความผิดผมเองนะที่มาปวดท้องตอนนั้นพอดีนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าพี่แกจะเร็วไงเร็วเป็นบ้าเลยนะครับโอเค ข้ามไปนะครับนี่ของอยู่ในมือผมแล้วนะครับเดี๋ยว เหมือนเดิมครับแกะมันตรงนี้เลยสดๆร้อนๆเลย จริงๆถ้าถามว่าผมชอบเพลงในอัลบั้มนี้แค่ไหนก็ต้องตอบว่าผม เฉยๆ นะครับน่าน่าจะอย่างนั้นมากกว่านะครับ คอนเซ็ปต์มันดูน่าคอนเซ็ปต์มันก็ดูน่าสนใจนะเพลงมันก็โอเคแต่ มัน มันแค่เป็น เพลงแนวเพลงที่ผมไม่ชอบอะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่พ่อเกาชอบนะแนวเพลงแบบเนี้ยแย่เป็นบ้าเลยครับ <laughs> แต่มันก็เป็น ประสบการณ์ที่ดีนะเป็นอัลบั้มแรกของ เมนผมกับ ค่ายของตัวเองใช่ไหม มันก็ควรค่าที่จะซื้อเก็บไว้นะครับนี่แกะแป๊บ นี่ดึงออก <laughs> คราวนี้ไม่ใช่ปากแกะแล้วนะครับผมนี่เป็นการ์ด การ์ดพี่นายองกับ ซอนลี่นะครับ นี่ โอเคเรามาดูแพ็กเกจกันนะครับนี่คร่าวๆรอบๆ อันนี้ cover ครับด้านหน้า ด้านหลังฮะ ขอบขอบ ถูกทางบนนี้ ถูก <laughs> เปิดมาหน้าแรกก็จะเจอกับ อ่าแผ่นนะครับบ้อมเกาหลีเขาให้เขาติดแผ่นมาแบบนี้กันทุกทุกวงเลยเหรอวะ <laughs> ไม่ทราบนี่ครับนางเงือกน้อยลอยไปลอยมา อ่า photobook นะครับ อันนี้เป็นอัลบั้มมาแบบนี้ใช่ไหม photobook เปิดออกมา เวลาเปิดต้องเปิดแบบนี้นะครับเปิดลง แบบนี้ ต้องตะแคงแบบนี้เวลาดู <laughs> หนาพอสมควรเลยครับ หนามากเลยนะ ถ้าเทียบกับไอ้ ซี โอ ซี ของผมอะ หนาเป็นบ้าเลยครับวันนี้ <laughs> โคตรคุ้มค่า มาตอนแรกก็จะโชว์ tracklist นะครับ เล็กๆตรงนี้ เห็นปะ โอเค ไปแบบลวกๆนะครับ นี่ อะไรฮะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ไม่ได้แบบเรียงเป็นเซตเซตเซตด้วยนะ เป็นแบบ อาคละ member ไปเลยแต่ละหน้านะครับ นี่คร่าวๆ นี่เงือกสายแดกของเรา กระดาษหนาใช้ได้เลยนะครับ เหมือนมันๆด้วย เขาเรียกอะไรอะกระดาษมันเป็นมันๆอะมันไม่ใช่กระดาษ photo นะ แบบนั้นก็ดูจะลงทุนเกินนะครับ <laughs> นี่ไปแบบเร็วๆ ผมไม่รู้จะทำไงเลยว่ะ คือมันมีแต่ภาพล้วนๆเลยครับ ไม่รู้จะอธิบายอะไร มีภาพรวมประมาณนี้นะ ประมาณประมาณหนึ่งส่วนสามนะครับของ photobook โอ้รำคาญนี่จริงๆเลยเว้ย <laughs> เราดูแค่ภาพก็พอไปเรื่อยๆ มาถึงมาถึงช่วงนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับรูป นี่ ไปดิ ไปดิ มาถึงภาพรวมอีกรูปครับผม นี่ อันนี้มีรูปวานด้วย <laughs> เป็นรูปเหมือนเด็กระบายสีอ่ะ นี่สวยครับ อืมเหลือตั้งเยอะเลยนะเนี่ย ดูดิ <laughs> ทำไมไม่ให้รูปมาแบบเต็มๆเลยวะ มันจะเหลือที่ไว้ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยฮะ เอาไปทดเลขหรือไงเนี่ย เออ เออ มันต้องแบบนี้เห็นไหม นี่ก็ยังเหลือตั้งเยอะเนี่ย เอาไว้ทำมะเขือพวงอะไรหรอ <laughs> นี่ครับ ต้องแบบนี้ ต้องให้มาเต็มๆแบบนี้ ใจบอ มีรูปรวมครับ อ่ะ ใกล้ๆ อืม มาเป็นแผง สมกับเป็น photobook ครับ รูปล้วนๆครับ ไม่รู้จะอธิบายอะไรเลย <laughs> อันนี้นึกว่าเห็นแวบแรกนึกว่าไอ้นั่นอะอะไรนะ ทับทิมอะชื่อจริงอะไรอะ ที่เป็นนางเอกช่องเจ็ดนะครับ โอ้ รู้สึกว่า รูปน้องมีนาจะเยอะนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เป็นเนื้อเพลงป่ะฮะ นี่ครับเขาจะ เนื้อเพลงก็ให้มาแบบงานหยาบพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นเครดิตไอ้เครดิตนะครับ นี่ หมดแล้ว ดูกันอีกรอบครับ อืม ต้องบอกว่า แพ็กเกจใช้ได้เลยนะครับ สวยแล้วก็แข็งแรงนะครับ ดูดีพอสมควรครับผม แต่อะไรที่ผมกลัวรู้ไหมฮะ นี่ครับ photobook ครับ ให้กาวมาอีกหน่อยจะเป็นไรไหมฮะ พี่ไม่สบายเหรอ <laughs> เห็นชัดไหม มันม้วนมาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ ก็แบบเดียวกับปกอัลบั้มนะครับ น่าจะนะ ใช่แบบ นั่นแหละครับ แบบเดียวกันเลยครับ กับปกอัลบั้ม แผ่น แผ่นเล็กไปหน่อยวะ ถ้าเทียบกับ อี พี ที่แล้วนะครับ ซี แอล ซี ผมต้องยืน ผมต้องลุกไปยืนข้างหลังแล้วก็กางออกเลยนะครับ โอเค ตั้งไว้ข้างๆกันก็แล้วกัน โอเค มาสรุปกันกับอัลบั้ม อ่า กับ First Mini Album Act วัน The Little Mermaid ของ GUGUDAN นะครับผม สิ่งที่ให้มาก็จะมีอัลบั้มหนึ่งชุดนะครับผม หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งอันนั่นแหละ <laughs> มีอัลบั้มเปล่า มีแผ่นนะครับ มีโปสเตอร์ ไม่ใช่โปสเตอร์ มีโปสการ์ดสองแบบก็คือแบบนี้ แผ่นใหญ่กับแผ่นเล็กนะครับ นี่ด้านหลัง ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ได้พี่นายองนะครับ จริงๆเขาอายุเท่าผมนะ แต่เรียกพี่ตามกระแส <laughs> แล้วก็เป็นเหมือนการ์ด อันนี้น่าจะเป็นแบบเซลฟี่ทั้งหมดเลยทั้งเก้าทั้งเก้าแบบนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นชื่อ member โอเค สองแบบนี้แล้วแต่ว่าคุณจะได้แบบไหนแล้วแต่ดวงคุณนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่จริงตอนผมซื้อไปผมผมผมลำดับการ์ดว่าเซจองมีนานายอง อันนี้น่าจะหลุดมาถึงอันดับนี้เลยนะครับผม ถือว่านกนะครับ นก <laughs> แล้วก็โปสเตอร์หนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเว้ย อุ้ยจะ แล้วก็โปสเตอร์หนึ่งแผ่นนะครับ อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับ นี่ก็สรุปแล้วก็จะเป็นนี่นะครับ สิ่งที่ได้มา แต่บางร้านคุณสามารถ ถ้าบางร้านในทวีตใช่ไหมคุณสามารถไม่เอาโปสเตอร์ ไม่เอาการ์ดได้ คุณเอาแต่อัลบั้มเปล่าได้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กลัวจะไม่ได้กลัวจะนกการ์ด กลัวจะไม่ได้การ์ด main เนี่ย คุณสามารถซื้อบั้มเปล่า แล้วเอาเงินที่เหลือ อ่า ไปรับต่อได้ไปรับการ์ดที่คุณอยากได้ต่ออะไรแบบนี้นะครับ โอเคก็ครบนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณจะได้กับอัลบั้มเซตนี้นะครับ อย่างคร่าวๆนะ สุดท้ายก็อยากจะบอกว่าผมเกลียดการสุ่มการ์ดมากนะครับ คือมันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะที่จะต้องแบบว่าให้มันลุ้นกันอะไรขนาดนี้ คือให้มาหมดเลยแล้วมึงบวกบวกราคาเพิ่มมาเลยก็ได้ยอมจ่ายเว้ยนะครับ เสียอารมณ์จริงๆเลย ก็หวังว่ารีวิวเล็กๆน้อยๆรีวิวนี้คงคงไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับผม มันก็มีหลายอย่างที่อ่ามันยิบย่อยนะ แต่ว่าก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ อย่าง photobook เนี่ยก็อาจจะเอามาให้ดูได้ไม่ครบทุกทุกทุกภาพทุกแผ่นนะครับ เพราะว่ามันเยอะพอสมควรก็ดูดิ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ก็หวังว่าดูแล้วก็น่าจะตัดสินใจได้เนาะโอเค ก่อนไปก็เหมือนเดิมครับอ่าสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมสามารถติชมหรือพูดคุยหรืออะไรก็ได้คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมสุดท้ายเหมือนเดิมขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมีความสนุกสนานกับการฟังเพลงแล้วเรามาเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมอ่าก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันในครั้งถัดไปแน่นอนนะจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.